พูดอะไรเป็นก่อนเลยนะครับพี่ขุนเดชเดี๋ยวผมคุยกับผู้ใหญ่เอง
พี่ขุนเดชพูด
ได้
เดี๋ยวระหว่างรอนะครับ
ครับ
พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวใครที่อยู่จจต เจ้าที่ทุกคนครับเดี๋ยว ขออนุญาตเชิญตรงนี้หน่อยเจ้าที่ทุกคน 05 ทุกครั้งน้องต้อมนะ อาเบล
หันไปหันมาก็ได้หันไปหันมา หันไป
01เข้ามานิดนึง05ครับ จะจดบันทึกไหมน้องเอากระดาษ A4
ได้นะครับ ครับสวัสดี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 ครับ โอกาสเยี่ยมเยียนครับผม เชิญเลยเชิญเลยนะฮะเชิญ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 
05ครับ05เข้ามาเลย 05เตรียม record เตรียมชื่อ
ครับ
ก็
เดี๋ยว พอดีด้านหน้ามันจะมีเวที
ไปเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวคุยตรงนี้ครับ
เดี๋ยวคุยตรงนี้ ให้เสด็จน้ำแล้วท้ายสุด ท่านจะไปถ่ายรูปตรงนั้นก็เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวเอาประเด็นให้เจ้าหน้าที่เขากลับไปทำงานได้นะครับ
ครับ
มิฉะนั้นแล้วเนี่ย ใครจะโทรศัพท์กลับไปไม่มีใครโทรศัพท์กลับไป
ไม่มีข้อมูล
ไม่มีข้อมูลนะครับเอาแบบให้จบนะตรงนี้ดีไหมครับเสด็จน้ำ
ได้
ขอกระดาษ A4 มาแจกพี่เขาหน่อย
เดี๋ยวผมจะเอา
น้องๆเชิญที่กระดาษ A4 มา เอามาแจกพี่เขา
ครับ
ให้เขาช่วย วิธีการนะครับ
ครับ
ใครสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เรื่องคัมภีร์
เนี่ย
อันนี้มาจากจังหวัดไหนครับ นราธิวาสนะครับ05เกี่ยวข้องนะครับ ช่วยจดบันทึกนะครับ ที่จดบันทึกไปเลยว่าคัมภีร์เขาอะไรยังไงปากกามีไหมครับขอยืมปากกาหน่อย
เดี๋ยวผม
เดี๋ยวขอยืมเขียน
เดี๋ยวผมพูดเอง
เขาจะให้เขียน
ครับเข้าใจ
เดี๋ยวให้ลูกมือก็ได้นะเขียนไม่ต้องก็เขียนไประหว่างที่เราพูดกันนะครับ ใครอยากเขียนประเด็นเพิ่มเติมครับ
เฉพาะ
เกี่ยวกับคัมภีร์กุรอาน
เดี๋ยวเอาเอกสารให้เจ้าที่เข้าไปเลย
เขียนว่าดิฉันชื่อนี้มาจากจังหวัดนราธิวาส นะสมาคมกลุ่มนราธิวาสนะครับ ที่ช่วยเขียนขอยืมปากกาหน่อยครับ โอเคมีที่เขียนเพิ่มเติมไหมครับ
เมื่อวานจะช่วยเขาเขียน
เดี๋ยวเขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรแล้วก็จังหวัดนิดนึงนะครับ โอเค
ว่ามีเรื่องอะไรที่มาเนี่ยให้อยากให้ช่วยเรื่องอะไร
อยากให้ช่วยเขียนหน่อยจะได้พวกเราจะได้ไปสรุปเป็นอันนั้นมีหลักฐาน
เขียนว่าเราต้องการให้ช่วยเรื่องอะไร
ใช่ครับ
ป้าเลยป้าเอาประวัติ
ป้าเลยครับมาไหนๆมาไกลแล้วมาช่วยกันนะเดินทางมาอันนี้จังหวัดไหนนะครับ
นี่กรุงเทพ
กรุงเทพที่ป้าจังหวัดไหนครับ ป้าชื่ออะไรนะ
พี่สุดา
ป้าสุดานี่ชื่ออะไรนะครับ นราธิวาสนะครับจำไว้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลือสองนะครับ ลือสอง05จดไป
ใครไม่มีปากกา
ลือสองนราธิวาสพี่ชื่ออะไรนะครับ
เดี๋ยวหนูด้วยนะ
ตินดานะครับโอเควันนี้มาร้องเรียนเรื่องอะไรนะ
คือการแต่งกายมุสลิมแบบไม่ใช่บ้านเราอ่ะ
โอเค
แต่งแบบอาหรับอ่ะ
สามจังหวัดชายแดนนะครับนราธิวาส05เกี่ยวข้องโอเค ก็ เดี๋ยวจะหาคนอ่านไอ้ที่ ไอ้เรื่องของ เนื้อความที่ในหนังสือนะครับเดี๋ยวสักคนหนึ่ง
ได้ครับ
โอเคมีใครจะเขียนอะไรไหมครับ
ใครจะเขียน
อะไรที่เขียนเพิ่มเติมลองดูเนาะ
พี่มีกระดาษเปล่า
เสร็จแล้วจะได้ช่วยเขียน
เขียนอะไรไหมพี่ไหมพี่
โอเคจะได้ มีเนื้อหาในการไปทำงาน
พี่มีปัญหาอะไรเขียนเลย ใต้นี่นคร
เขียนคนละแผ่น ชื่อนามสกุลโทรศัพท์ใช่ไหมคะ
เอาเลยพี่อยากเอาอะไรระบายให้กรมเขารู้
ปากกาเหลือมั้งไหม
เดี๋ยวหนูให้ป้าวันยืมอยู่
มาวันนี้เนาะครับ ช่วย ปกป้องพุทธศาสนา
ใครมีปากกาว่างขอยืม
ได้
อ่า
ใครเขียนเสร็จแล้วส่งปากกาต่อให้เพื่อนด้วยนะคะ
01
เอกสารจะเอาเพิ่มได้นะฮะ
เดี๋ยวขอ4 หรือ 5ชุดตามที่พี่นะแล้วเล่มใหญ่นะ
ผมเก็บไว้อีกชุดก็คือ ชุดเต็มที่จะให้ผู้อำนวยการ กองกรมนชุดเต็มส่วน ชุด 4 ชุดที่เหลือก็จะมีให้รองท่านรองแล้วก็ให้เลขา แล้วก็แม่ทัพภาคสี่ แล้วก็ผอสบต ครับในสี่ชุดเนี่ยผมให้ ชุดหลักก่อนแล้วอีกที่เหลือจะตามไปอีกทีนึง
เจ้าหน้าที่อ่านเทปครับสก
ที่นามสกุลไม่ใช่ การจะใช้ อาจารย์ครับ ใช้เวลาที่นี่
เดี๋ยวพอดีเขียนเสร็จก่อนประมาณสัก10 นาทีนะครับ ครับ
เอามาเป็นเครื่องมือผม
ตอนนี้ทางเจ้าที่เขาให้คนที่เข้ามาฮะท่านผู้ชมครับได้มีแสดงความเห็นนะฮะว่ามีปัญหาอะไร ที่อยากจะมาแนะนำอะไรต่างๆเพิ่มฮะอันนี้เป็นให้ความเห็นจากภาคประชาชนโดยตรงเลยนะฮะจากกรมนนะฮะถือว่าดีมากนะครับ
ขอเงยหน้าก่อน
เดี๋ยวเครื่องนี้ใช้ได้ เดี๋ยว วางลงก่อนเลย นี่พลิกกลับ
เดี๋ยวนะคะ
นี่ล็อกไม่แน่
คุณดีไปอยู่ตรงนู้นหน่อยคุณดีไปอยู่กับพ่อ
เดี๋ยว
เดี๋ยวขออนุญาต อย่างนี้นะครับใครเขียนไปนะครับแล้วก็ ใคร ที่จะพูดเรื่อง เนื้อหานี้สักแป๊บหนึ่งนะครับสัก1 นาที2 นาที เพื่อที่ทางผู้อัดเทปเนี่ยนะจะได้ทราบข้อความว่าเนื้อหาสาระประเด็น1 2 3 4 5อะไรยังไงนะครับจะได้กลับไปทำงานถูกนะครับ แต่เดี๋ยวตีความในเนื้อหาเนี่ยมันหลายประเด็นจะได้เชื่อมโยงกันถูก เดี๋ยวอีก30 วินาที ที่ 0105พร้อม
ได้ไหม ไม่เป็นไร
นี่ช่อง
มัน
นะครับน้องอัดเทป
เฟซบุ๊ก
เครื่องมืออัดเทปมีนะ
ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไร
เอาขึ้นมาเลยครับอีก30 วินาทีครับผมจะให้พี่เขาพูด
ครับ
นะครับ
ถ้าพูดตรงนั้นจะดีกว่าไหมหรือว่าตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยแต่ว่าเอาตรงนี้รอบหนึ่งไอ้ตรงนั้นแค่ ถ่ายรูปปุ๊บ นั้นพอแล้วอ๋อนี่ห้องแอร์เย็นๆอย่างนี้ดีกว่า ห้องแอร์เย็นๆแล้วเดี๋ยวท่านไปถ่ายรูปตรงนั้นก็ เดี๋ยวตรงนั้นร้อนท่านยืนอีกครึ่งชั่วโมงเดี๋ยว นะเป็นลม
เดี๋ยวผมจะพูดอย่าหันกล้องมาที่ผม
พร้อมนะอีก15 วินาที น้องโบถ่ายภาพครบยัง โอเค
เชิญยืนนี้ก็ได้
โอเค
ครับเชิญนะเชิญ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร เดี๋ยวว่าเลย
คุณเด็ก พร้อมยังฮะ
พร้อมยังให้อีก10 วินาทีพร้อมยังครับ เดี๋ยวใครพูดคนที่สองมีไหมครับ
มีเดี๋ยวพี่คุณเดช
เตรียมพูดคนที่สองนะครับ
ครับ
โอเคครับพร้อมครับ เชิญครับ
ครับ ครับ กราบสวัสดีครับทุกท่านนะครับครับผม วันนี้นะครับองค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพนะครับอปปสนะครับแล้วก็ทางมูลนิธิคุ้มครองนะครับพระพุทธศาสนา
อีกนิดหนึ่ง
ครับ
น้องโบมาอัดเทปตรงนี้
ครับ
อัดวิดีโอตรงนี้ขออนุญาตเบรกนิด
ค่ะค่ะค่ะ
ค่อยๆระวังแล้วก็
ครับ ครับก็
อันนี้ท่านสื่ออัดเทปไว้นะ โอเคครับขอบคุณ
ครับทางอปสนะครับก็ได้ติดตามเรื่องเกี่ยวกับ ภัยจากความมั่นคงต่างๆมานะครับเป็นเวลามาหลายปีนะครับ
ครับ
แล้วก็จนกระทั่งเราก็ได้รวบรวมหลักฐานนะครับเอกสารต่างๆพร้อมทั้งคลิปนะครับวิดีโอต่างๆครับกว่า100กว่าคลิปนะครับส่วนหลักฐานที่เราได้รวบรวมไว้เนี่ยเราก็ลงจากพื้นที่จริงนะฮะ แล้วก็คิดว่าในส่วนของกรมนเนี่ยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในนะครับราชอาณาจักรเนี่ย ซึ่งดูแลเรื่องความมั่นคงโดยเฉพาะฮะนะครับทางทีมงานก็เลยมองว่า ควรที่จะให้กับหน่วยงานนี้โดยเฉพาะนะครับโดยทั้งผู้หลักผู้ใหญ่หลายที่บอกว่า ได้ให้กรมนหรือยังนะครับทางอปสเนี่ยเราก็เลยหาเวลาที่เหมาะสมเพราะว่า รวบรวมประเด็นต่างๆมาเนี่ยจนให้ครบถ้วนก่อนแล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีมากครับเพราะว่ารายละเอียดที่เราได้เตรียมมาเนี่ย เชื่อได้ว่าไม่มากก็น้อยฮะทางฝ่ายความมั่นคงจะได้ประโยชน์มาก นะครับเพราะว่ามันจะตรงกับยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงนะครับ ในประเด็นนะครับยุทธศาสตร์ที่ให้ความสำคัญกับการรักษาความสงบภายในประเทศ
ต่อเนื่อง
นะครับให้ประเทศมีความสงบเรียบร้อยและสันติสุข แล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับก็จะได้เป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับ เช่นปัญหาความไม่สงบในบางพื้นที่ นะครับปัญหายาเสพติด หรือความมั่นคงนะครับปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน แล้วก็ความเสมอภาคอย่างเท่าเทียมนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็ มียื่นประเด็นต่างๆเนี่ยถึง4ประเด็นด้วยกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นในเรื่องของการคลังนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันจะมีองค์กรที่อ้างเรื่องศาสนานะครับ แต่กลับกลายเป็น ใช้ระบบแทรกซึมแล้วก็กลืนกินสังคมทางด้านการคลัง นะครับก็คือจนทำให้ คนในประเทศหรือทำให้ประเทศบอบช้ำในเรื่องของการคลังเพราะว่ามีเอางบประมาณแผ่นดินนะครับท่านไปใช้จ่ายเป็นหนี้เน่าหนี้เสียของธนาคารอิสลามเป็นหมื่นหมื่นล้านเลย นะครับ ส่วนในเรื่องของการเมืองการเศรษฐกิจนะครับมีการออกกฎหมายนะครับอิสลามนะครับหรือพรบฮัจญ์พรบอิสลามหรือแม้กระทั่งกฎหมาย อิสลามว่าด้วยครอบครัวมรดกครับที่ใช้อยู่ใน4จังหวัดชายแดนภาคใต้ฮะมาอย่างยาวนาน